เฮ้ยป๊าป๊า
Hej, hej.
Vi äter บาร์บีคิวอีกแล้ววะ
Kanske.
ครับจ้า
Äta korv. Äta korv. <laughs> Ja.
พ่อกำลังก่อไฟนะคะ เราจะกินบาร์บีคิวกัน เดี๋ยวน้องเมย์กับดอนเนียนก็มา
Mm.
วันนี้ เอ่อ คุยประชุนวะป๊าป๊า
Ja.
มาม่ามาป๊าป๊าไง
Mm. Ni tre, tre, två, tre,
แฟม คุยประชุน
fyra, fem, sex, sju.
เจ็ดคนวันนี้ กินบาร์บีคิวกันค่ะ เดี๋ยวไปเก็บ ผักเสี้ยนก่อนนะ เดี๋ยวจะไปคั้น ยังมีอยู่สวยๆ อะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นต้นแบบ ใหญ่โต เนี่ย
ไหน
เนี่ยมันทำไมใหญ่โตมากเลยอ่ะ อุ้ย ต้นอะไรวะ
อะไรไม่รู้
โอ้ทำไมใหญ่โตมโหฬาร อุ้ย นี่เป็นอะไรอะไรอะไรทำไมถึงเสียชีวิตคะ เป็นอะไรถึงเสียชีวิตคะเนี่ย อืม เสียชีวิต ไอ้นี่จิ๊บจะเอายอดอ่อนๆมัน ใบเบลเลอร์เลยค่ะ นี่มันอยู่อย่างนี้นะ มันอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ มันจะอยู่ใกล้แม่น้ำดูดิคะ นู่นนู่น ตอนเมื่อก่อน ที่เรามาตกปลากันค่ะ ที่เรามาหาปลาเนาะ ค่ะ ไอ้นี่มันอะไรวะทำไมมันใบเบลเลอร์เลยวะ อือหือ ต้องกินดูแล้วเนี่ย โอ้ใช่ใช่ใช่ อืมต้องตัดเอาเนาะ แม่จะดูด้วยว่ามัน มันขึ้นมาเป็นใบเนี่ย ใช่ไหมนะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมแจ็ค น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ มันใบใหญ่ไงมันสมบูรณ์ผิดปกติ
อืม
นะ อืมเนี่ย เอาใบมันค่ะ เอาใบมันเนาะ เป็นดอกแล้ว ใบสวยๆ เอาวันนี้พี่เมย์ไม่ได้มารถใหญ่ พี่เมย์มามอเตอร์ไซค์ดูดิ พี่เมย์มามอเตอร์ไซค์ เออ น้องเมย์มาละมามอเตอร์ไซค์กับดอนเนี่ย Välkomna ดอเนียนโอกเมมาแล้วจ้า มาวันนี้มอเตอร์ไซค์ big big motorbike วะ ฮะ บอ โอ้ยไปตอนไหนล่ะแม่ อ๋อรถรถเหยียบนอน รถยางรั่วก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มา เฮ้ย
Hej, hej.
มาออกมามาเฮ้
Hej hej.
Sitta vänta slappna av.
Där borta, ja. Ramla utför, bada.
อ๋อ
Hello!
Hallå.
มันมานี่
Ledish
มัสไทยแลนด์
eat
อันนั้นอันนั้นนะอันนั้นเบอร์เบอร์
Rabar, rabarber, this.
เออ
Rabarber.
เออ
Ja, rabarber, ja.
ระบาดระเบ้อ
This.
เออเออแอดตะ
Ja.
แกงส้ม โอ้มันเป็นต้นนั้นสิโอเคไทยแลนด์แอดตาอันละสลัด
Det var
รถใหญ่มันเหยียบน็อต
อันนี้ก็แม่นตัวนี่
เออ นี่เห็นว่าอ่อนๆไหมแม่ อ่อนๆอ่อนๆเลย ตอนนั้นเรียกเห็นไหม
คนสวยเหรอแจ๊ค
พี่เมย์พี่เมย์สวยไหมเพื่อนเราบอก
โอ้ยที่ไหนจังเป็นยัง
ท้องว่างไง
ไหนแม่เก็บไปดูหน่อย
ฮะ นี่นี่เก็บเอาแต่ใบมันอ่อนๆเลย
โชว์หน่อย
ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยเนี่ยค่ะ ใช่หมดเลย ต้นเล็กมันเนาะ
เป็นไงแม่
เก็บได้บ้างแล้วค่ะ นู่นเดี๋ยวเข้ามาทำบาร์บีคิวกัน
แม่ก็เก็บผัก
แม่ก็เก็บผักเลยแจ๊คแม่ชอบเอาไปทำส้มผักเสียน
เอาพี่เจี๊ยบใบเปลือไปเล่นี่กับแม่นติ
แม่น มันมันสมบูรณ์ไงแม่ เบิ้งตรงไหนหูบ่หากมันจะเป็นผล
โอ้เจ้าก็บ่เก็บเอาซุ่มใบใหญ่ๆกันนะ
ฮะ
นี่แม่ เด็ดเอาเลย
มันหลาย แล้ว น้องแม่เก็บตัวเย่ ข้างให้กิน
ต้นนี้ โอ้ยยอดเนี่ย
มันจะกินเนาะ
ยอดยอดเนี่ยโอ้ยสวย ถ่ายทางเนี้ย
กินไม่ได้ลูก คนไทยไปอยู่ที่ไหนอีสานเขาก็เลี้ย มีเสียงกับบ่ยัง ระบาดระเบิด บ้านที่กันนี่
นี่มื้อนั้น พี่น้อง
เขาดูนั่น แกงส่ง รถตัดหญ้าพอ ผักนี่บ่แม่นผักกูดเด้
อืม
เฟิร์น ผักเฟิร์นนี่นั่นนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เบิ่งนะ เดี๋ยวใจบ่เบิ่ง
ตรงนี้อันเขาใส่ร่วมกันกับเจี๊ยบ ตรงนี้
เออของพอ ของเขาของใครของมัน
อ๋อ
อันนี้พอปิดไว้
อืมอืม
พอล็อกไว้มอเตอร์ไซค์
อืม
ตั้งหลายคัน อันนี้รถ
เอา ว่ามาซื้อน้ำเหล้านี่เห็นมอไซค์ เออ เขาเสียไว้เฮ็ดหยัง
ถามที่หลัง
อืม เอาไว้กับบ่มี
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์นี่คนเก็บไม่พอเก็บไว้ใช้สิไปอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าเย่บอกว่าเอาให้พี่บอกให้พี่คัดนึงก็เป็นหลายปีแล้วล่ะว่าได้พี่ก็เสีย ดอกไม้สวย
ถ้าแต่คนชอบ มอไซค์
เออ
มาอันนี้มันก็เหี่ยวเลยเจี๊ยบ
ฮะ เอามันก็ตายล่ะ วัดวัดดมเดินมา อ๋อ อันนี้นี่สวนผักของคุณแม่นะคะพี่จ๊ะ อืมนี่เอาหอมกับกระเทียมมาให้แม่ปลูกด้วย ตรงไหนไม่รู้ ผักชี หอมกระเทียม มาแม่เอามาให้ยายปลูกไม่รู้ยายปลูกตรงไหน ดอกไม้อันนี้คนเลื่อยไม้นะแจ๊คดูนะ คนเลื่อยไม้
เจี๊ยบ เจี๊ยบ
นี่
แต่ไอ้มาตาอยู่นี่มันงูใหญ่
ไหน อ๋อ
Jätteliten.
อ๋อฮะ
Lika tjock som mitt finger och sen lite så här.
อันแห่ซ้ำมาแห่มา ม่าเซล
Klassad som dragkrok i fiskevattnet. Ja.
นี่แต่ว่า
Hej.
กุ้งไปแล้ว
พุ่งใหม่แล้ว
ตะลิง
Du, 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 Ja.
อืม อืม
Akta här nu.
เนี่ย
Tyvärr. Vatten. Går, går det bra med vatten? <laughs> Jag har lite sjövatten. Ja.
Fint Bysjövatten, vet du. Ja.
เมย์ไปแล้วมาม่าป๊าป๊า
Vi ska, vi ska titta på igen där när det går.
Ja.
Ja.
Hej då mamma pappa.
เฮดัว
Hej då.
Hej då, hej då.